ค่ะสำหรับเพลงต่อไปที่เราจะเรียนกันสำหรับป .1 และ Grade 1 นะคะ ก็คือเพลง Mary Had a Little Lamb ค่ะ
Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. Everywhere that Mary went, Mary went, Mary went. Everywhere that Mary went, the lamb was sure to go.
นักเรียนคะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้โน้ตกันนะคะ ว่าเพลงนี้เนี่ยเขาร้องโน้ตกันยังไง
มีเลโดเลมีมีมี เลเลเล มีโซโซ มีเลโดเลมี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 เลเลมีเลโด มีเลโดเลมีมีมี เลเลเล มีโซโซ มีเลโดเลมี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 เลเลมีเลโด
เมื่อเราเรียนรู้โน้ตแล้วนะคะ เราลองมาดูกันว่าเนื้อร้องของเพลงนี้เขาร้องกันยังไงค่ะ
Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. Everywhere that Mary went, Mary went, Mary went. Everywhere that Mary went, the lamb was sure to go.
เมื่อนักเรียนได้เรียนรู้โน้ตแล้วเนื้อแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งว่าเขาร้องกันยังไงค่ะ
มีเลโดเลมีมีมี เลเลเล มีโซโซ มีเลโดเลมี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 เลเลมีเลโด มีเลโดเลมีมีมี เลเลเล มีโซโซ มีเลโดเลมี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 เลเลมีเลโด
Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its fleece was white as snow. Everywhere that Mary went, Mary went, Mary went. Everywhere that Mary went, the lamb was sure to go.
นักเรียนคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันค่ะ Mary ชื่อแมรี่ Little เล็กๆ Lamb ลูกแกะ Fleece ขนแกะ White สีขาว Snow หิมะ Went แปลเหมือนคำว่า go Sing ร้องเพลง It ของมัน Was แปลเหมือนกับคำว่า is As เหมือน Sure มั่นใจแน่นอน Everywhere ทุกแห่ง
สำหรับความหมายของเพลงนี้นะคะ Mary Had a Little Lamb เนี่ยแปลว่า Mary มีลูกแกะน้อยสำหรับเพลงนี้จะมีอยู่ 2 เนื้อเด็กๆจะเห็นว่ามีอยู่ 2 เนื้อนะคะสำหรับเนื้อที่ 1 คือ Mary มีลูกแกะน้อย ลูกแกะน้อย ขนของมันขาวราวกับหิมะนี่คือเนื้อที่1นะคะสำหรับเนื้อที่ 2 คือทุกแห่งหนเลยที่แมรี่ไปเนี่ยแมรี่ก็จะพาลูกแกะน้อยเนี่ยไปกับเธอด้วยทุกแห่งหนค่ะ ค่ะขอฝากไว้ด้วยนะคะนักเรียนทุกคนเมื่อเราเรียนรู้แล้วอย่าลืมนะคะซ้ำย้ำและทบทวนค่ะ